나온 후에 가민 씨 가족한테 어떤 문제 있었어요?
어, 제가 시, 너무, 너무 심한 악플, 많은 악플에 좀 많이 시달려가지고, 어, 저는 제가 멘탈이 좀 강한 줄 알았지만 저도 사람인지라 좀, 좀 많이 상처받았던 것 같아요. 그래서 이제 제가 원래 호- 서울에서 혼자 지내는데, 어, 저희 친오빠도 공무원으로 서울에서 활동을 하고 있었는데, 어, 저희 오빠가 좀 저를 많이 케어해 주시다가 한 달 정도 휴가를 내는데 그걸로 안 됐기 때문에 회사에서도 트러블이 있고 해가지고 결국에는 사직서를 낸 상황이에요. 칠 급 공무원이었는데.
ค่ะก็มีการเล่าให้ฟังถึงว่าจริงๆแล้ว ตอนที่เขาพูดถึงข่าวที่มีการพวกมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีออกมานะคะเขาจะระบุถึงตอนช่วงนี้นะคะตอนที่มีข่าวออกมาที่มีเรื่องเกี่ยวกับคอมเมนต์แย่ๆออกมาเยอะๆอะค่ะคุณกามินก็เคยคิดว่าจริงๆแล้วตัวเองน่าจะเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งแต่ว่า จริงๆแล้วก็รู้ว่าเราก็เป็นแค่คนคนหนึ่งธรรมดาก็รู้สึกเสียใจพอได้เห็นพวกคอมเมนต์อะไรแย่ๆแบบนี้ค่ะมีคำ หยาบคายอะไรพวกนี้ค่ะก็ตอนนั้นพี่ชายของคุณกามินที่จริงๆแล้วเขาก็เป็นข้าราชการอยู่ที่เกาหลีตอนนั้นก็จะมีการลาพักร้อนมาหนึ่งเดือนเพื่อที่จะมาดูแลน้องโดยเฉพาะคือดูแลคุณกามินโดยเฉพาะค่ะเพื่อดูแลสภาพจิตใจในส่วนนี้ค่ะ
ครับ แล้ว ข่าวต่างๆเนี่ยจนถึงเดือนตั้งแต่เดือนสิงหามาจนถึงปัจจุบันเนี้ย นะครับ ยังคงมีอยู่และเผยแพร่อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าครับที่เราเห็นที่เราพบเองเนี่ย
지금까지 오늘까지도 아직 그, 그 가짜 뉴스야 그 악플 아직 지금까지 아직 있어요.
네, 그런 것 같, 같아요. 네. 아직도 저에게 안 좋은 말을 하시는 분들도 여전히 있지만, 그래도 언젠가부터는 어, 저한테 좋은 말을 해주시는 분들이 훨씬 더 많이 계세요.
ก็ยังมีอยู่ตลอดเลยค่ะแล้วก็บางทีก็รู้สึกเหมือนว่ามันจะยังมีมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ก็อีกนิดนึงสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราอยากจะพูดอะไรอีกสักครั้งหนึ่งไหมครับกับพี่ๆทั้งหมดกับ เอฟ ซี กับ คนที่ดู ในวันนี้อยากจะพูดอะไรสักครั้งหนึ่งไหมครับ
예, 그분에게 혹
그 오늘 그냥 기, 기자 아니면 그 팬분한테 말하고 싶은 거 있으세요?
어, 태국에서 활동을 하면서 다양한 활동으로 경험을 하면서 어, 느낀 점도 많았고 배운 점도 많았어요. 그리고 저를 이곳에 초대해 주신 태국 분들 그리고 저를 사랑해 주신 모든 태국 분들께 진심으로 감사드리고요. 어, 음, 그냥 너무 제가 이곳을 따뜻하게 생각을 하고 있고 여러분들을 진심으로 어, 정말 태국 사람들을 진심으로 좋아하고 좋은 생각밖에 없었는데 이런 어, 좀 루머를 많이 받게 되어서 오해가 많이 생겨서 오해를 좀 풀고 싶고 어, 조금 더 따뜻한 시선으로 저를 바라봐 주셨으면 좋겠습니다.
สำหรับดิฉันแล้วนะคะ การที่มาที่เมืองไทยก็มีทั้งจุดหลายอย่างที่ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำขอบคุณคือขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รักนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนในวันนี้นะคะ เขาก็รู้สึกว่าทุกคนให้ความรัก และเขาก็รู้สึกรักคนไทยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่คอยให้ความรักและความอบอุ่นกับเขาตลอดค่ะ
ครับ อาจจะขออนุญาตแถลงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด นะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วไม่ควรเดินมาถึงวันนี้ นะฮะ ถ้าวันที่คุณกามินเนี่ยเดินทางออกจากประเทศไทยไปที่ประเทศเกาหลีแล้ว ทุกอย่าง ควรจะต้องจบลงไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ด้านใด ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด นะครับเพราะเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนเท่านั้นเอง แต่มีบุคคลอื่น ที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงหรือไม่รู้เรื่องราวต่างๆกล่าวหาใส่ร้าย ใช้คำพูดหยาบคายดูหมิ่น เกียรติยศและศักดิ์ศรีของผู้หญิง ที่ไม่ได้ทำความผิดอะไรครับ มีบางกลุ่มที่ใช้สถานะ ทางสังคมที่เหนือกว่าคนบุคคลอื่น สร้างความเกลียดชัง ทางสังคม ให้คนส่วนใหญ่ นะครับ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเพียงคนสองคนเท่านั้นเอง นะครับทำให้ ชื่อเสียงการทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ล่มสลายหมด เพราะคำพูดของกลุ่มคนบางคนเท่านั้นเองครับท่าน นะครับ ผมเองในฐานะทนายความคุณจีกามินเนี่ย นะครับอยากจะบอกให้ทราบว่า คนทุกคนที่สร้างวาทกรรมแปลกๆออกมา ตั้งแต่ต้นนะครับ ทุกคนจะได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันทางกฎหมายทุกคนครับ นะครับ คุณนาย เชิญ อีกนิดนึงครับ
ในเรื่องอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแถลงนิดนึงที่บอกว่า มีข่าวว่า คุณกามินเนี่ยเข้ามาฟ้องคนไทยด้วยกัน ผมอยากจะกราบเรียน สื่อมวลชนให้ทราบนะครับว่า ทุกคน แม้เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติที่เข้ามาในเมืองไทย จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันจะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายไทยทุกทุกคน ไม่มีใครที่จะ สามารถมาทำให้เกิดความเสียหายชื่อเสียงเกียรติยศ กับ คน ที่เข้ามาอยู่ภายใต้ เมืองไทยและกฎหมายไทยได้ครับ ฉะนั้น จึงทำให้ให้เห็นว่านี่ไม่ใช่ลักษณะการฟ้องเข้ามาฟ้องคนไทย แต่ คุณกามินเข้ามารักษาสิทธิ์ของเขา ที่ถูกผู้กระทำความผิดทำให้เขาได้รับความเสียหาย และเขาได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาในวันนี้เพื่อพิสูจน์ความจริง ให้ทุกคนได้รับฟังว่า ไม่ใช่ฟังความข้างเดียว อันเนี้ย ให้คุณกามินได้แถลงความจริงในวันนี้ให้ทุกคนทราบว่า ทางฝั่งของคุณกามินเนี่ยรู้สึกยังไงความจริงเป็นอย่างไรนะครับและทุกคนคนที่พูดนะครับ แยกแยะให้ถูกนะครับความผิดชอบชั่วดีนะครับ ไม่ใช่พูดเอามันปากอย่างเดียวนะครับ ถ้าพูดมันปากก็จะ ได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป การเข้ามาในวันนี้คุณกามิน เขาเข้ามาพิสูจน์ความจริงของเขา โดย ถูกตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ
ครับขอเชิญพี่ๆนักข่าว มีคำถาม
ฮัลโหลค่ะจะมี
ขอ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 ไม่เลยครับ
คะ ถามได้เลยค่ะ ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหลนี่ค่ะ เดี๋ยวอ่ะฮัลโหลอ่ะ ค่ะทนายคะตอนนี้มีคนที่จะได้รับการกระทำอาจจะได้รับกฎหมายนี้หรือยังคะ
มีแล้วครับ
ใครบ้างคะประเภทไหนบ้างมีกี่คนคะ
เอ่อระบุเราจะไม่สามารถระบุรายละเอียดในที่นี้ได้แต่มีการดำเนินการทางกฎหมายแล้วครับ มีแล้วครับ
มีกี่คน
ในเบื้องต้นตอนนี้มีห้าคนครับ
เป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นชาวเน็ต
มีทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลครับ
แล้วก็จะตามมาอีกหลายคนครับ
คู่กรณีด้วยไหมคะ
อะไรนะครับ
คู่กรณีด้วยไหมคะ
คู่กรณีตอนนี้ยังไม่มีครับแต่อยู่ในส่วนของการพิจารณา ถ้ามีมีอะไรที่มีการก้าวล่วงกันก็อาจจะต้องอยู่ในส่วนการพิจารณาครับ
อะไร อะไรทำให้กามินต้องออกมาพูดในวันนี้และอะไรที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจที่สุด
ตอบได้ว่ามีการพูดถึงเรื่องความเท็จตลอด จนถึงปัจจุบัน
โอเค
아
ปิดค่ะ ปิดไมค์ตรงนั้น
ค่ะ 어, 이 자리에 오게 된 거는 저를 사랑하는 사람들 그리고 저와 제 가족들이 이제 끊임없이 어, 이제 끊임없이 허위 사실로 인해 공격을 받고 있고 어, 많이 억울한 부분이 많았어서 이렇게 참여하게 되었던 것 같아요. 이런 좋은 자리를 어, 마련해 주셔서 감사합니다.
จริงๆวันนี้นะคะก็ออกมาเพราะว่าจะแค่ออกมาอยากจะปกป้องตัวเองแล้วก็ปกป้องครอบครัวแล้วคนที่ตัวเองรักและอยากจะออกมาเพื่อพูดความจริงค่ะวันนี้ก็เลยออกมาแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนอีกครั้งนะคะที่เข้ามารวมกันในงานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ
สาเหตุกับคู่กรณีครับ พอจะเปิดเผยได้ไหมคะว่าอะไรถึงทำให้ ตัดขาดความสัมพันธ์กันจนต้องมานั่งแถลงข่าว
음, 저, 제가 느끼기에는 아무래도 서로 이해하는 능력이 좀 부족하고, 어, 저는 그렇게 생각해요. 사, 사소한 거라도, 어, 좀 생각이 다르거나 오해가 생길 수 있고, 어, 얼마든지 이렇게 멀어질 수 있는 것 같아요. 그러나, 어, 이렇게 심각한 많은 문제는 없었어요. 그냥 서로가 많이 이해를 잘 못해줬던 것 게 아닐까, 이건 제 생각입니다.
สำหรับในความคิดของดิฉันแล้วนะคะก็คิดว่าจริงๆแล้วคนทั่วไปก็อาจจะมีเรื่องความเข้าใจที่แตกต่างกันได้บ้างโดยเฉพาะสำหรับคุณกามินแล้วก็ทางฝั่งท่านนั้นนะคะก็อาจจะมีด้วยเรื่องของภาษาด้วยที่ทำให้เข้าใจกันได้ยากค่ะแล้วก็อาจจะมีนิสัยเล็กๆน้อยๆบางอย่างคือมีข้อความไม่เข้าใจในเรื่องของความแตกต่างเล็กๆน้อยๆที่อาจจะทำให้ อยู่ด้วยกันแล้วทำให้มีปัญหาเลยต้องเลิกกันค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันดีต ลอดไหมคะหรือว่ามันดีบ้างไม่ดีบ้างช่วยบอกนิดนึงครับ
พูดถึงภาพรวมทั่วๆไปนั่นแหละที่
네, 지냈어요? 근데 좋은 거 아니면 그냥 거 있어요. 근데 그냥 그 너무 자세하네요. 안 하지 마세요.
음, 네. 어, 저는 문제 없었고 좋았어요. 다만 제가 소통을 잘 못해서 어, 아마 서로 많이 힘들었을 부분도 있었을 것 같고 다 문제는 없지만 이해해요.
สำหรับคุณกามินจะกล่าวถึงแค่ในจริง ๆ แล้วการคบกันนะคะเขารู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ใหญ่เลยค่ะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวคุณกามินเองที่อาจจะไม่เข้าใจด้านภาษาไทยอะค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้มีความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สำหรับตัวเขาแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ใหญ่จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องของการไม่เข้าใจ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่เท่าที่เขาเข้าใจค่ะ
มีบุคคลรอบข้างไหมคะที่ทำให้เกิดปัญหาที่เกิดขึ้น
ตอบได้มีไหมล่ะไม่ไม่มีอยู่แล้ว
그 주변 때문에 그 사, 어, 헤어졌어요. 그런 사람 있어요.
아니에요. 그냥 그런 건 아니고 그냥 가볍게 뭔가 그냥 가벼운 일로 그렇게 된 건데, 어, 네, 그거는 아니에요.
ไม่ได้มีเรื่องของบุคคลอื่นคนใดที่เป็นเหตุทำให้เลิกกันค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจเล็กๆน้อยๆกันแบบนี้มากกว่าค่ะ ที่ทำให้เลิกกันไปค่ะ
และที่ผ่านมาพยายามปรับเพื่อแก้ไขปรับจูนเข้าหากันครับ
가면서도 노력했어요. 그 사람이
네, 저는 적응을 해야 되기, 해야 됐기 때문에 많이 노력했는데 그분도 저한테 진짜 잘해줬어요. 그거는 제가 알고 있고 뭔가 서로 이해하는 게 좀 달라서 그런 거지 저한테 배려도 많이 해주시고 잘 해준 것도 정말 많아요.
ส่วนสำหรับคุณกามินก็พยายามอย่างเต็มที่ตลอดเลยค่ะ แล้วจริง ๆ ทางฝั่งด้านนั้นเขาก็เห็นถึงความพยายามของเขาตลอดค่ะ จริง ๆ แล้วเขาคอยดูแลแล้วก็คอยช่วยเหลืออย่างอบอุ่นอย่างดีมากๆอย่างเต็มที่ตลอดเลยค่ะ ก็จะมีอาจจะแค่ปัญหาในเรื่องการไม่ค่อยเข้าใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นอย่างเดียวค่ะ
อย่างที่ผ่านมา รู้จักกับคู่กรณีในสถานะแฟนหรือผู้ร่วมงานหรือว่าเป็นสามีลูกจ้างของบริษัทครับ
가민 씨 생각에는 그 가민 씨하고 그 다른 사람이에요. 그 어, 여자친구나 아니면 그 동동사람 그냥 있어요? 음.